ปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ 101 ปีของวันตำรวจ ซึ่งตั้งแต่คสช.เข้ามาบริหารราชการประเทศของเรานะครับ ก็มีคำถามมีความหวังมากมายว่าคงจะได้เวลาสักทีกับการปฏิรูปตำรวจ แล้วก็มีข้อเสนอมากมายที่ส่งต่อไปนะครับ แล้วก็รอติดตามกันอยู่ว่าทิศทางการปฏิรูปจะเดินทางไปในรูปแบบแบบไหน หนึ่งเสียงที่มีการเสนอแนวทางปฏิรูปเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือรองอธิบดีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกอชิรวิทย์ สุพรรณเภสัชซึ่งท่านบอกว่าแนวทางที่ท่านจะเสนอเนี่ยเป็นแนวทางที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ท่านเสนอให้มีการปฏิรูปโดยแยกการป้องกันทั้งหมดไปให้เอกชนดูแลและก็มอบอำนาจให้ดำเนินการด้วย คุณพิชเดชแสงแก่นเพชรผู้สื่อข่าวของเราสนทนากับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งปัจจุบันท่านเป็นอดีตแล้วแต่ยังมีแนวคิดในแนวทางการปฏิรูปตำรวจ ซึ่งท่านบอกว่าแนวคิดของท่านอยากจะให้นำไปใช้จริงๆ ติดตามได้จากบทสัมภาษณ์ครับ
สวัสดีครับวันนี้ช่วงทอล์กผมอยู่กับพลตำรวจเอกอชิรวิทย์ สุพรรณเภสัชอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาผู้ดำรงตำแหน่งคสช.นะครับสัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์ที่เรียกว่าวันตำรวจเวียนบรรจบมาครบกันอีกรอบนึงแล้วครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มีการพูดถึงการปฏิรูปตำรวจกันค่อนข้างแพร่หลายในมุมมองของท่านอชิรวิทย์นะครับ การปฏิรูปเนี่ยมันควรจะเป็นไปในทิศทางไหนครับ
ต้องขอตอบอย่างที่ใจอยากตอบจริงๆเลยนะครับ
ครับ
ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องปฏิรูปตำรวจ แล้วไม่มีเวลาไหน ที่จะเหมาะเท่ากับ เวลาของรัฐบาลชุดนี้
ครับ
เพราะเป็นรัฐบาลที่ เฉพาะกิจที่มาปฏิรูปบ้านเมืองนะครับ ผมเชื่อว่าภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย คงจะทำให้การปฏิรูปตำรวจเนี่ยดำเนินต่อไปได้ แต่มันมีคำถามว่า เราจะต้องปฏิรูปอย่างไร
ครับ
นะครับ หลายต่อหลายคน พูดถึง พฤติกรรมตำรวจเป็นส่วนใหญ่ โครงสร้างตำรวจ องค์กรตำรวจอำนาจตำรวจ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ถ้าจะต้องปฏิรูปตำรวจจริงๆ ต้องมีเหตุผลอยู่2ประการด้วยกัน ประการที่1นั้นเนี่ย ปฏิรูปแล้วเนี่ย ใครจะได้รับประโยชน์ ก็มีคำตอบออกมาว่า สำหรับตัวผมนะครับ
ครับ
สองพวกด้วยกัน คือพวกแรกคือประชาชนต้องได้รับประโยชน์จากการปฏิรูป พวกที่สองก็คือตำรวจชั้นผู้น้อย 180,000 คนโดยประมาณ ต้องได้รับประโยชน์จากการปฏิรูป สำหรับพวกแรกนั้น ประชาชนนั้น คำตอบมีอยู่ในตัวแล้ว
ครับ
ความเข้าใจมีอยู่ในตัวแล้ว แต่สำหรับตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย ผมมุ่งประเด็นไปที่ตรงนี้ก็เนื่องมาจากว่า ตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยเป็นตำรวจที่ใกล้ชิดประชาชนที่สุด รับผิดชอบงานมากที่สุด
ครับ
แล้วถูกละเลย จาก ผู้คนมากที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือประเด็น ที่ผมอยากจะเรียนให้ทราบตรงๆว่าถ้าจะปฏิรูป ต้องคำนึงถึง หลักสองประการนี้ว่าใครได้ประโยชน์
ครับ
กับประการที่สอง คือปฏิรูปแล้วเนี่ย เมื่อปฏิรูป ก็แปลว่าจะต้องเปลี่ยนแบบ ยกเครื่อง นะฮะ ถ้าเป็นภาษาทางธุรกิจเขาบอกว่าต้อง re-engineering นะครับถ้ายกเครื่องจริงๆแล้ว เรามีคำถามว่าจะปฏิรูปอย่างไรถึงจะเรียกว่ายกเครื่อง ผมเรียนตรงๆว่า ถ้าปฏิรูปจะต้องยกเครื่อง ต้องไม่เอาคนเป็นตัวตั้ง ต้องเอาเงินเป็นตัวตั้งคือเอางบประมาณแผ่นดินเนี่ยเป็นตัวตั้ง
ครับ
เราปฏิเสธไม่ได้เรื่องงบประมาณ ว่าทุกวันนี้เนี่ย ตำรวจ ทำงาน โดยงบประมาณจำกัดจำเขี่ย คนนึกว่างบประมาณตำรวจเนี่ยมหาศาลเลย ให้ไป100,000 ล้านน่าจะพอ ฟังดูแล้วน่าตกใจ
ครับ
ว่าเงินจำนวนนี้หายไปไหน จริงๆแล้วใน100,000 ล้านเนี่ย มันเป็นงบค่าจ้างรายจ่ายประจำซะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือ 7-8% เท่านั้น ที่เป็นงบลงทุน บางปีที่งบขาดแคลนเนี่ย งบลงทุนเหลือ 5% ที่เหลือคือเงินเดือนค่าจ้างแล้วรายจ่ายประจำ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรางบประมาณมันก็หมดไป จากค่าจ้างบุคคล นะครับ แล้ว มันมีคำถามว่าแล้วตำรวจบริหารงานได้อย่างไร ผมใช้คำกับ นายตำรวจนักเรียน ว่า ทุกวันนี้ที่ผ่านมา หลายทศวรรษเต็มทน จนเกือบจะศตวรรษแล้ว
ครับ
ที่ตำรวจนั้น บริหาร งบประมาณนอกระบบ มีผลที่ทำให้ ตำรวจต้องถูกตำหนิติเตียน ทั้งจากสื่อ ทั้งจาก ประชาชน
ประชาชนครับ
เนี่ยคือตัวปัญหา วันนี้ถ้าเมื่อเอางบประมาณเป็นตัวตั้ง เราต้อง privatize งานตำรวจแล้วครับ ให้เอกชนรับไปดำเนินการ ถ้าเป็นปฏิรูปจริงๆนะครับรับไปตรงไหนรับไปเรื่อง
ครับ
prevention คือการป้องกัน วันนี้โลกทั้งโลกเนี่ย เขาพัฒนา ภาระของตำรวจในด้านการป้องกันเนี่ย จะลดลงทันที เมื่อ ธุรกิจเอกชน รับภาระตรงนี้ไป
จริงๆแล้วในสภาพบ้านเมืองแล้วก็ กฎหมายของบ้านเราเนี่ยเอื้อต่อการที่จะเปิดช่องให้เอกชนเข้ามาดำเนินการตรงนี้ไหมครับ
ตอนแรกยังไม่มีครับ
ครับ
แต่ด้วยยุคของคสช.เนี่ยรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย ท่านมองการไกล เรื่องนี้มองกันมา 20 ปีผมได้เสนอมานะประมาณ 25 ปีแล้ว เรื่อง privatize เนี่ย แล้วรัฐบาลนี้ทำ แต่ทำแล้วผมเสียดายว่าไม่ครบถ้วนบริบูรณ์ คือรัฐบาลนี้ ได้ privatize งาน ตำรวจคืองานดูแลความปลอดภัยไปให้เอกชน โดยมีการออกกฎหมายรปภ.เอกชนขึ้นมา
ครับ
เพิ่งออกมาเนี่ยนะครับ เพิ่งจะบังคับใช้เต็มรูปแบบจริงๆเนี่ย เมื่อเดือนมีนาเมษานี่เอง แต่ว่าเมื่อศึกษากฎหมายแล้วมีปัญหาครับ ไม่ครบถ้วน คือกฎหมายนี้ออกมาเนี่ย เพื่อจะ พูดง่ายๆว่า จะควบคุมเฉพาะตัวรปภ.แต่ไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้คนที่จะมาเป็นรปภ.นั้นเนี่ย ได้รับประโยชน์ พูดง่ายๆว่า ทำออกมาเนี่ยรปภ.ก็ต้อง ไขว่คว้า ต้องดิ้นรน
ดิ้นรนด้วยตัวเองครับ
กันเอง ถ้ากฎหมายฉบับนี้ ระบุชัดเจน หนึ่ง ต้อง ให้ผู้ประกอบการว่าจ้างรปภ.ซึ่งไม่มี ถ้ากฎหมายฉบับนี้ผู้ประกอบการ ซึ่งในความคิดของผมเนี่ย ความรู้และประสบการณ์ที่ได้ศึกษามาเนี่ย ผู้ประกอบการดังต่อไปนี้ ร้านเพชร ร้านทองหมู่บ้านจัดสรร สถานบริการโรงงานโรงเรียน นะครับ
ครับ
ศูนย์การค้าต่างๆเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย รวมทั้งแม้ทั้งร้านสะดวกซื้อ ต้องกำหนด ให้ต้องจ้างรปภ.ผลจากการนี้เนี่ย จะทำให้ชายฉกรรจ์ มีงานทำ แล้วก็จะ กระทบไปถึงการปฏิรูปตำรวจ อย่างสมบูรณ์ ฮะซึ่งนี่ผมจะอธิบายต่อไป
ครับ
นะฮะ เมื่อชายฉกรรจ์มีงานทำ เบิร์ดลองคิดดูนะ ว่า วันนี้มีรปภ.เอกชน 700,000 คนทั่วประเทศ แล้ว ถ้ากฎหมายฉบับนี้ให้อำนาจเขาตามปวิอาญา ค้น จับควบคุมในจุดที่เขา
รับผิดชอบ
รับผิดชอบ
ครับ
เขาจะ smart แล้วก็ต้องระบุชัดเจนว่า คนจะมาเป็นตรงนี้ได้ ต้องมีคุณวุฒิขนาดไหนเขาระบุหมอต้น นะครับ แต่ต้องไม่ต้องหาคดีอาญาต้องมีอายุเท่าไหร่เท่าไหร่ต้องระบุชัดเจน แล้วต้องในกฎหมาย เขาก็ให้ตำรวจเป็นผู้ควบคุม แต่ต้องเขียนให้ละเอียดต้อง register เลยตำรวจจะต้องรู้หมด นะครับเขาสามารถใช้วิทยุสื่อสารได้อาวุธได้ ในจุดที่เขาอยู่ เหมือนเป็นตำรวจอยู่ตรงนั้น ตรงนี้เองเนี่ยถ้าทำได้เราลองนึกภาพว่ามี 700,000 คน ตำรวจก็แบ่งเบาภาระในเรื่อง prevention ไป
อีกปัญหาหนึ่งที่มีการพูดถึงกันมาโดยตลอดก็คือการ ถูกแทรกแซงกันจากทางการเมืองหรือว่าจะมีการแก้กฎเกณฑ์เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่มบางพวกภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติในอดีตอาจจะมีการพูดถึงบ่อยครับ มุมมองของท่านต่อเรื่องนี้ครับเป็นยังไงฮะ
มุมมองตรงนี้เนี่ย ยอมรับความจริง กันหรือไม่ ผมเป็นคนที่ไม่ปฏิเสธความจริง ความจริงอย่างหนึ่งคือ ตำรวจเป็นกลไกของรัฐในการรักษากฎหมาย ควบคุมบังคับใช้กฎหมายที่เขาเรียกว่า law enforcement นะครับ เมื่อเป็นกลไกของรัฐ ใครกุมอำนาจรัฐคนนั้นกุมตำรวจผมพูด100 ครั้งเหมือนกัน วันนี้รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์กุมอำนาจรัฐก็กุมตำรวจ ก่อนหน้านั้นเป็นรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็กุมตำรวจ ก่อนคุณยิ่งลักษณ์เป็นคุณอภิสิทธิ์รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็กุมตำรวจ มันมีคำถามว่า อำนาจรัฐตรงนี้เนี่ย คนกุมอำนาจรัฐจะยอมปล่อยอำนาจรัฐหรือไม่ ถ้าได้คำตอบแล้ว เรื่อง บุคลากรตำรวจเป็นเรื่องเล็กเลย
แล้วก็มีอีกหนึ่งปัญหาที่จะมีการพูดถึงตลอดไม่ว่าจะเป็นช่วงการแต่งตั้งสมัยไหนยุคไหนฮะถึงปัญหาเรื่องการซื้อขายตำแหน่งซึ่งอาจจะมีจริงหรือไม่มีจริงไม่รู้มุมมองท่านตรงนี้มันจะเป็นไปได้ไหมครับว่าที่จะแก้อย่างยั่งยืนและให้หมดไปเลย
ทำได้ หมดไปได้ ยั่งยืนได้ <coughs> ถ้า คนกลุ่มอำนาจรัฐ ยอมปล่อยอำนาจ พอยอมปล่อยอำนาจแล้วเนี่ย ให้ตำรวจเอง ก็ต้อง คิดกลไก ในการควบคุม กลไกในการควบคุมนั้นไม่มีอะไรประเสริฐไปกว่าการควบคุมกันเอง ผม ได้ทดลองวิธีนี้แล้ว ใครจะได้โปรโมชั่น เป็นหัวหน้าสถานีตำรวจ ถ้าผู้ใต้บังคับบัญชา ให้คะแนนโหวตไม่ถึงเกณฑ์ที่ตั้ง ในการ 1. ภาวะผู้นำ 2. ความรู้ความสามารถ 3. จริยธรรม ความสัตย์สุจริต นะ 3 ประการเนี่ยเป็นหลักที่สุด
ครับ
นะ ภาวะผู้นำคือว่าคุณจะต้องเข้าถึง หัวอกผู้ใต้บังคับบัญชา ต้องเข้าใจทุกข์ด้วยสุขด้วยครองใจเขาได้ นะครับ ความรู้ความสามารถต้องคีนในงานหมด งานสืบงานสอบงานปราบปรามงานจราจรมีสติปัญญาลึกกว้างไกล นะและข้อสุดท้าย คืออะไร นั่นคือคำตอบ นะฮะ ความรู้ความสามารถจริยธรรมคือคำตอบ คุณเอาประโยชน์หรือไม่ ใครเห็น ตัวคุณกับใคร กับผู้ใต้บัญชามันปิดไม่มิด ผมใช้วิธีเรตติ้ง วิธีเรตติ้งเนี่ยมีทั้งทหารตำรวจ
ครับ
ถ้าเป็นนักเรียนเขาจะเลือก นักเรียนผู้บังคับบัญชาหัวหน้านักเรียน ต้องผ่านการยอมรับของคนหมู่มาก วันนี้ถ้าเราเอาระบบนี้เข้ามาเป็น จังหวะจากโคนเป็นระดับระดับ เราสามารถ ภาษา management เขาเรียก select the best alternatives คือเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดขึ้นมาเป็นผู้บริหาร ทุกระดับ แล้วถึงเวลานั้น เงินไม่มีความหมายในการวิ่งเต้น ผมยืนยันได้ มันมีวิธี
ครับและนี่ก็เป็นบทสรุปของการปฏิรูปตำรวจในมุมมองของพลตำรวจเอกอชิรวิทย์ สุพรรณเภสัชสำหรับสัปดาห์นี้ช่วงทอล์กลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บทสัมภาษณ์นี้คุณพิชเดชคุยกับท่านพลตำรวจเอกอชิรวิทย์ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนตุลาคมนะครับซึ่งช่วงนั้นใกล้กับวันตำรวจและเราขออนุญาตนำมาออกอากาศในช่วงเวลานี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนว่าจะมีข้อเสนอที่น่าสนใจรวมกับข้อเสนออีกมากมายหลายทางที่ออกมาก่อนหน้านี้สุดท้ายต้องติดตามนะครับในระยะเวลาของรัฐบาลคสช.ที่มีอยู่อีกประมาณ 1 ปีหลังจากนี้ทิศทางการปฏิรูปตำรวจจะเดินหน้าไปอย่างไรเพื่อจะส่งไม้ต่อไปยังรัฐบาลใหม่ที่จะมาหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าครับ ช่วงหน้า Weekend Farm เรื่องราวการเกษตรที่น่าสนใจจะพาไปดูสวนส้มโอครับนี่เป็นสวนส้มโอที่ชื่อว่าสวนทิมไทยทวีที่จังหวัดนครปฐมจุดเด่นของที่นี่คือเขาทำส้มโอมายาวนานเกือบ 50 ปีแล้วเขามีเคล็ดลับอะไรมาแนะนำบ้างติดตามช่วงหน้าครับ